แก้บนไข่หมื่นฟอง ขอเลขเด็ด พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ได้เลขเจ็ดลุ้นรวยปีใหม่ แห่ขอเลขเด็ด พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาสามัคคีทั้งจุดธูปส่องน้ำตาเทียน คอหวยเห็นมีเลขเจ็ดให้ลุ้นรวยปีใหม่ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงาน จากเกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนพญานาคราช เปราะค่า พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาชีบ้านโนนเมือง ที่เกาะคำชะโนดตรงกับวันหยุด และใกล้ถึงวันขึ้นปีใหม่นักท่องเที่ยว เดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อเดินทางมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าในวันขึ้นปีใหม่พอมาถึงลงทะเบียนรับบัตรสำหรับที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาตั้งโตสระแก้บนตั้งแต่เช้าจนแน่นลานบวงสรวง มีโตสระหนึ่งมาตั้งโตสระแก้วถวายไข่หนึ่งหมื่นฟอง เป็นพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายบอกว่าโชคดีที่ขอปู่ไว้ถึงจะไกลเหนือสุด ในสยามก็ต้องเดินทางมาแก้บนกับพ่อปู่แม่ย่าตามสัญญาที่บนกับปู่ย่าไว้ และยังขอโชคลาภในปีใหม่ โดยมีพ่อจ้ำชวการ คำวันสา พ่อจำประจำลานบวงสรวงคำชะโนด เป็นผู้พานำทำพิธี ส่วนคนที่ชอบตัวเลข พลาดไม่ได้ต้องส่องขันน้ำมนต์พิธีโตสระโชคดี มองเห็นน้ำตาเทียนสีแดง เป็นเลขหนึ่งเจ็ดสี่ส่วน ที่ต้องมองไม่ลำบากสายตาคือจุดธูปเสี่ยงโชค เห็นเพียงสองตัวปกติ จะมีตัวเลขสามตัว ธูปมองเห็นเป็นสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเจ็ดมองเห็นไม่ชัดเจน เพื่อโชคดีในงวดวันที่ วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ เป็นรับโชครับปีใหม่